สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ คลิปนี้ฉับฉวยนะครับ นำต้นไม้ต้นตีนตุ๊กแกมาฝากกันนะครับ ผมมองแล้วมันมีประโยชน์นะครับเผื่อหลาย ๆ ท่านมองว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะประหยัดไฟฟ้าประหยัดแอร์ของบ้านนะครับ ผมแนะนำต้นนี้ครับต้นตีนตุ๊กแกครับนะครับ ปลูกไว้กับกำแพงบ้านเลยครับ ให้มันเกาะกำแพงบ้านครับ ความร้อนก็จะไม่เข้ากับกำแพงครับมันก็จะทำให้กำแพงไม่ร้อน ก็ทำให้บ้านเย็นนะครับ สังเกตผมทดลองปลูกดู ก็เห็นในเน็ตนะครับ ว่าเขาปลูกบ้านต่างประเทศนี่เขาปลูกกันแล้วก็ปลูกคุมบ้านเลย สวยงามดีเหมือนกันนะครับ มองไปนี่เหมือนกับเป็นพื้นดินเลยนะครับ ปลูกต้นนี้นี่คุมบ้านไว้ก็ลามไปทั่วเลย ข้อดีก็คือทำให้บ้านเย็นนะครับ ถ้าใครคิดว่า ถ้ามีมุมนี้มีแนวคิดแบบนี้นะครับ ก็ลองดูครับมันทำให้บ้านเย็นนะครับ นี่ผมลองปลูกดูนะครับ ลองปลูกดูกับเสาก็โอเคก็ดูดีจะปล่อยให้ลามไปทั้งบ้านเลย <laughs> ก็จะได้ดูว่ามันคุมบ้านแล้วข้างในบ้านมันจะเย็นไหมแต่โดยธรรมชาติแล้วมันควรจะต้องเย็น เพราะว่าความร้อนมันเข้าไปหาผนังปูนไม่ได้ มันก็ติดอยู่ที่ใบที่ต้นครับ เป็นต้นตีนตุ๊กแกเขาประเภทพันไม้ประเภทเดียวกับพวกไทรครับเขาใบรากเขาจะลามไปเรื่อยแต่เขาเล็กกว่านะครับ ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่ว่าการมาปลูกเกาะกำแพงนั้นเวลาเรารื้อออกกำแพงก็จะเสียเล็กน้อยนะครับ บางที่เขาก็นิยมเอาตาข่ายมาพันก่อนถึงจะเอาตัวนี้ไปปลูก มันจะได้ไม่เกาะเข้ากำแพงแต่อย่างไรมันก็เกาะอยู่ดีครับ มันทะลุตาข่ายไปได้มันก็เกาะอยู่ดีมันต้องได้อย่างเสียอย่าง ถ้าเราคิดว่าจะให้เขาเกาะแล้วเราก็คงไม่รื้อออกมาใช่ไหมถ้าเรารื้อออกมาแล้วก็คงต้องซ่อมกำแพงปูนใหม่ นะครับการขยายหน่อการขยายต้นขยายพันธุ์เขาก็คือตัดหน่อที่มีรากนะครับหน่อเขาจะยอดเขาจะโผล่ขึ้นมาลามออกมาเรื่อยๆงอกออกมาเรื่อยๆแล้วก็ตัดยอดเขาไปฝังดินฝังใกล้ๆกำแพงนะครับ แล้วเขาก็จะลามเป็นพอเป็นปุ๊บติดดินปุ๊บรากติดปุ๊บรากเดินปุ๊บเขาก็จะ หาที่เกาะเขาก็จะเกาะกำแพงแล้วก็ลามไปเรื่อยอย่างนี้ฮะก็จะเกาะไปเรื่อยสังเกตที่ยอดเขาก็จะลามไปเรื่อยถ้าเราตัดยอดนั้นแล้วไปดูว่ามันมีรากเนี่ยเราก็จะได้ต้นอื่นไปปลูกต้นใหม่ไปปลูกตามกำแพงต่างๆได้อีก ครับขยายพันธุ์ง่ายครับไม่ต้องไปหาซื้อครับเดินดูตามบ้านเผื่อเขามีตัดไปปลูกได้เลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วว่าเราปลูกได้ทั้งบ้านนะก็จะทำให้บ้านเย็นนะครับน่าจะประหยัดแอร์ได้ ถ้าเกิดว่าความร้อนไม่ไปเกาะที่กำแพงนะครับโอเคนะครับเป็นไอเดียครับเป็นไอเดียครับประหยัดไฟครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ